สวัสดีครับ กับผมนายณัทวุฒิ สุขฉัตรนะครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์นะครับ อยู่ Sec หนึ่งนะครับ สาขาดนตรีคีตศิลป์นะครับ เอกขับร้องครับผม วันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับเรื่องโอเปร่านะครับ ที่ได้รับมอบหมายมาจากอาจารย์เสิร์ชนะครับ อุปรากรนะครับ หรือโอเปร่านะครับผม อุปรากรเนี่ยจะเป็นชื่อภาษาไทยนะครับผม ครับผมก็ อุปรากรเนี่ยเป็นการแสดงบนเวทีชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับละครเวที แต่อุปรากรเนี่ยจะ ใช้ดนตรีนะครับในการดำเนินเรื่องดำเนินฉากต่างๆนะครับผม โดยดนตรีที่ใช้เนี่ยจะมี กระทั่ง วงดนตรีขนาดเล็กไปจนถึงวงดนตรีขนาดใหญ่หรือว่าวงออเคสตรานะครับผม ซึ่งชุดและหรือชุดหรือการฉากต่างๆก็คล้ายๆกับละครเวทีนะครับผม โอเปร่าเนี่ย ถือกำเนิดในประมาณยุค ปลายทศวรรษที่ สิบหก นะครับหรือช่วงท้ายๆของยุคบาโรกนะครับผม โดยนักดนตรีชาวอิตาลีนะครับที่เมืองฟลอเรนซ์นะครับผม ซึ่งนักดนตรีชาวชาวอิตาลีนะครับผมก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการแสดงประเภทหนึ่งชื่อว่าทราจูดี้นะครับผม ซึ่งเป็นการแสดงตั้งแต่เป็นการแสดงในยุคโบราณนะครับผม ซึ่งจะเป็นการแสดงแบบ ขับร้องประกอบการเจรจานะครับสื่อสารกันนะครับผม ก็ นักดนตรีชาวอิตาลีเนี่ยก็ได้ พัฒนามันขึ้นแล้วก็ได้ศึกษาประวัติต่างๆแล้วก็ได้พัฒนาขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับยุคนะครับผมแล้วก็สอดคล้องกับยุคสมัยในตอนนั้นนะครับ องค์ประกอบของอุปรากรหรือโอเปร่านะครับ หนึ่งนะครับผมเนื้อเรื่องครับผม เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะนำมาจากวรรณคดีต่างๆเรื่องราวหรือเรื่องเล่าต่างๆที่ มีในตอนนั้นนะครับผมก็จะนำมาใช้ในการแต่งเรื่องขึ้นแล้วก็นำมาใช้ในการแสดง ผู้ประพันธ์ก็จะหยิบยกเรื่องต่างๆประพันธ์ใหม่ขึ้นมาเลยเพื่อมาใช้ในการแสดงครับ สองนะครับผม ก็คือดนตรีครับผม ดนตรีเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญในอุปรากรเลยนะครับผม เป็นสิ่งสำคัญมากเพื่อทำให้ อุปรากรเนี่ยมีชีวิตมีมีมีอารมณ์ครับผม เพื่อดึงอารมณ์ของผู้ชมให้ให้ไม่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 น่าเบื่อจนเกินไปนะครับผม แล้วก็จะทำให้เรื่องราวมันดำเนินไป ทั้งเรื่องครับผม ครับผมแล้วก็สามนะครับผมผู้แสดง ผู้แสดงเนี่ยก็ จะต้องมีความ เข้าใจในบทเข้าใจในฉากนะครับผมแสดงความรู้สึกออกมาได้ได้ดีครับผมแสดง ตัวละครนั้นๆออกมาได้ดีนะครับผม ซึ่งนะครับนักแสดงเนี่ย ไม่ได้ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เน้นไปที่หน้าตาหรือรูปลักษณ์เท่าไหร่เขาจะเน้นเขาจะเน้นไปที่น้ำเสียงมากกว่านะครับผม ซึ่งน้ำเสียงของของ นักแสดงใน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 อุปรากรนะครับผมก็จะมีอยู่ ด้วยกันหกประเภทนะครับผม ซึ่งจะแบ่งเป็นของผู้ชายสามแล้วก็ของผู้หญิงสามนะครับผม ของผู้หญิงนะครับหนึ่งก็จะเป็นโซปราโนนะครับผมก็คือเสียงที่สูงที่สุดของผู้หญิงนะครับผมสองก็จะเป็น เมโซโซปราโนนะครับผมเป็นเสียงกลางของผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ สามนะครับอัลโต้นะครับผมอัลโต้เนี่ยก็จะเป็นเสียงต่ำของผู้หญิง ส่วนของผู้ชายนะครับหนึ่งก็จะเป็นเทเนอร์นะครับผมเสียงที่สูงที่สุดของผู้ชายนะครับผมสองนะครับบาริโทนนะครับผมก็คือเสียงกลางของผู้ชายนะครับผมแล้วก็สามนะครับก็จะเป็นเบสครับผมเสียงที่ต่ำที่สุดของผู้ชายครับ ลักษณะของอุปรากรนะครับหนึ่ง เป็นลิเบตโต้นะครับลิเบตโต้ เรื่องหรือบทนะครับผม ในการใช้ในการแสดงนะครับผมโดยนำมาจากนวนิยายหรือว่าการบทละครต่างๆนะครับ สองนะครับผมก็จะเป็น โหมโรงนะครับผม โหมโรงก็คือดนตรีที่ใช้บรรเลงขึ้นนำมาก่อนที่จะมีการแสดง ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับผมถ้าเป็นแบบเรื่อง เรื่องละครที่ว่ามันเศร้าก็จะมีการบรรเลงที่ เป็นเพลงเศร้าขึ้นมาก่อนครับผม สามนะครับผมก็จะเป็น recitative นะครับผม recitative นี้ก็จะเป็นการเน้นการสนทนานะครับผมเป็นการร้อง การร้องเน้นแทนการพูดนะครับผม ครับผมแล้วก็ สี่นะครับผมก็จะเป็นอาเรีย อาเรียนี่ก็คือตรงข้ามกับ recitative ก็คือจะเป็นการเน้นการร้องแทนการสนทนามากกว่า โดยจะใช้ดนตรีในการดำเนินเรื่องประกอบไปด้วยครับผม ส่วน ห้า ก็จะเป็นการร้อง สอง สาม สี่ คนขึ้นไปครับผม สองคนก็จะเรียกว่าดูโอนะครับผมก็สามคนก็จะเรียกว่า trio นะครับผมสี่คนสี่หรือห้าคนก็จะเรียกว่า quartet นะครับผมหกนะครับผม ก็จะเป็นการร้องประสานเสียงนะครับผม โดยบางเรื่องหรือว่าบางบางบทนะครับผมต้องใช้นักแสดงจำนวนมากครับผม ก็เลยจะต้องมีการร้องประสานเสียงครับผม โดยใช้นักแสดงหลายๆคนมาช่วยกันร้องประสานเสียง เจ็ดนะครับผมก็จะเป็นออเคสตรานะครับผมออเคสตราเนี่ยก็จะเป็นวงดนตรีที่ใช้บรรเลงทั้งเรื่องเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะใช้แค่ในตอนบทอย่างเดียวโอเปร่าเนี่ยจะต้องใช้การดำเลงการบรรเลงขออภัยครับ การบรรเลงโดยทั้งเรื่องเพื่อสร้างอารมณ์สร้างความเข้มข้นให้กับในการแสดงนะครับผมแปดนะครับผมระบำหรือว่าการเต้นนะครับผมในโอเปร่าเนี่ยก็จะมีการเต้นประกอบไปด้วยเพื่อให้เหมาะสมกับการกับละครที่ในในเรื่องนั้นๆนะครับผมเก้านะครับผมองค์และฉากนะครับผมองค์และฉากก็จะคล้ายๆกับการแสดงละครเวทีนะครับผมก็คือจะเป็นการมีองค์ประกอบต่างๆในเรื่องนะครับผมแบบว่าพวกองค์ประกอบแบบผ้ามงผ้าม่านอะไรอย่างนี้ก็ก็คือเป็นองค์และฉากเหมือนกัน ส่วนสิบนะครับผม leitmotif นะครับผม life leitmotif นี่ก็จะเป็นทำนองหรือว่าบทต่างๆแทนการแทนสถานการณ์แทนบุคคลโดยจะมีตลอดทั้งเรื่องเลยประเภทอุปรากรนะครับหนึ่งก็จะเป็นอุปรากรทั่วไปนะครับผมหรืออุปรากรซีเรียนะครับผมอุปรากรนี้จะเป็นอุปรากรเป็นศิลปะการแสดงดนตรีชั้นสูงนะครับโดยผู้ผู้ชมเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจความรู้ความเข้าใจในเรื่องของดนต ตรีพื้นฐานนะครับผมเพราะว่าอาจจะต้องเข้าใจยากนิดนึงนะครับผม สองนะครับผมก็จะเป็นอุปรากรชนหัว อุปรากรชนหัวเนี่ยจะตรงข้ามกับอุปรากรชนิดแรกครับผมอุปรากรนี้จะเข้าใจง่ายมีบทสนทนาแทรกนะครับ ความเข้าใจค่อนข้างง่ายแล้วก็จะ ตลกขบขันนะครับ สามนะครับผม โอเปเรต้านะครับผม อุปอุปรากรชนิดนี้ก็จะเป็นอุปรากรขนาดเบานะครับผมมีสะท้อนชีวิตในสังคม แล้วก็จะมีบทตลกเบาสมอง แทรกเข้ามาด้วยนะครับ สี่นะครับผมก็เป็น continuous นะครับผม continuous เนี่ย ชนิดนี้ก็จะเป็น เป็นการผู้ประพันธ์เนี่ยจะใช้การแสดงดนตรีเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมโดยจะไม่มีการร้องหรือว่าการสนทนาแทรกเป็นช่วงๆครับผม ก็ขอจบการนำเสนอไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมผิดพลาดประการใด ผิดพลาดตรงจุดไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ